ครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายทอดสดนะครับ ผ่าน YouTube เป็นครั้งแรกนะครับ ปกติก็จะไม่ค่อยได้ถ่ายทอดสด ถ้าถ่ายทอดก็จะเป็นใน Facebook แต่ก็นานๆทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ฟาร์มเลี้ยงปลากระพงนะครับ พิกัดแม่น้ำบางนารา อ๋อ ในเขตอำเภอเมืองอะนะ เขตอำเภอเมือง ก็วันนี้ถือว่าเหมือนวันปกตินะครับ ที่ไม่ปกติคือผมถ่ายทอดสด โอเคครับ เมื่อสักครู่ผมได้เขียนชื่อเรือนะ แต่ตัวเลขยังไม่ได้อีก รักนารานะครับ ซะสวยงามเชียว <laughs> เขียนเองนะครับ เท่าที่จะเขียนได้ ท่านจะเห็นว่าตรงนี้นะครับ เป็นจุดที่ว่ามีความเป็นธรรมชาติ อากาศดี ถ้าร้อนก็ร้อน ถ้าเย็นก็อยู่สบายเลยล่ะ แต่ก็ตรงจุดนี้นะครับ ทางประมงจังหวัดเขาบอกว่าเป็นจุดที่น้ำดีที่สุดในการเพาะเลี้ยงปลากระพงนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นการเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมอะนะ บางคนก็มีอาชีพหลัก ส่วนผมเนี่ยอาชีพหลักไม่มีนะครับ พยายามจะทำเรือเนี่ยให้เป็นอาชีพหลัก แล้วก็เลี้ยงปลากระพงก็อาจจะเป็นอาชีพหลักเหมือนกัน แต่ไม่ค่อยได้หลักเท่าไหร่ <laughs> เสียค่าอาหารไปเยอะ ปลาได้มาน้อยก็ตามนั้นนะครับ ไม่ได้ถือสาอะไร ยังไงก็ขอบคุณครับที่เข้ามาชมที่เข้ามาดูนะครับ อ๋อ มีคนดูเนาะ <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย